บนอยากจะมาอยากจะมาเดี๋ยวก็อยากจะมาร้านเนี้ยไปนะก็อยากจะมาแต่ร้านเนี้ยไม่รู้ชอบอะไรไม่รู้ชอบอะไรร้านนี้เยอะแยะ สวัสดี ชาวโซเชียลแคม
เมมกล้องอยู่ไหนไม่รู้ว่า จำไม่ได้อ่ะ
อะไร
เมมกล้องอ่ะ
ไม่ใช่เปิดก่อน
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อ ไม้ป่าเดียวกันนะคะ วันนี้วันหยุดหนึ่งวันของจีเหมือนเดิมมาเที่ยวเหมือนเดิม แต่ว่าตอนแรกจะไปอีกร้านหนึ่งเขาปิดก็เลยย้ายมาร้านนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่าเพราะไม่ได้โทรถามก่อน อะไรอะเขาปิดผ้าล่าสุด
ฮะเพราะอะไรนะ
เขาเอาผ้าตรงนั้นลงอ่ะ
ภาพตรงไหน
ตรงหน้า
เปิดเปิดทำไมทุกอย่างดูเงียบสงบจังเลย สวัสดีครับ ปิดใช่ไหมครับ
ครับพอดีวันนี้ร้านปิดบ่ายสองครับ
อ๋อปิดแล้วเหรอครับ
ใช่ครับขอโทษทีครับพอดีพี่จะขึ้นดอยไปเอาเม็ดกาแฟ
อ๋อ
ครับ
ครับงั้นขอนั่งกินข้าวก่อนได้ไหมอะ
ได้ครับตามสบายเลยครับ
เนาะขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับปิดบ่ายสอง <laughs> ดีนี่ไงกินข้าวก่อนปาช่างกินข้าวตรงนี้นี่ไง พี่จริงๆอ่ะพี่ปิดร้านนี้ให้จีเลยนะเพราะว่าจริงๆเตรียมกับเจ้าของร้านไว้แล้ว เป็นไงบ้างครับที่แรกไม้ป่าเดียวกันครับ
ร้านปิดค่ะ
ก็คือวันนี้เป็นวันหยุดของจีนะผมก็กะว่าแบบเอ้ยจะพาจีแบบว่าไปทัวร์ cafe เนาะ ตอนแรกเราจะไปร้านไหนแนวนะ
อะไรนะฮิวโบโร
ฮิลโบโรเป็นไงครับร้านแรกฮิลโบโรสวยไหม
โทรไปบอกว่าปิด
เกือบแล้วเกือบขับรถไปก่อนแล้วแล้วร้านที่สองล่ะ
ร้านที่สองไม้ป่าเดียวกันร้านนี้แหละค่ะ เขาก็ปิด
ไม่ก่อนหน้านี้เราไปไอรอนวูดมาก่อน
เออไอรอนวูดนั่นก็ปิด
เราไปไอรอนวูดกันมาก่อนแล้วก็ปิดนะครับแล้วเราก็ขับเข้ามาที่ร้านนี้โดยที่เราก็ไม่ยอมโทรเนาะจริงๆเราควรจะโทรเราก็ไม่โทรร้านที่สามนะครับวันนี้ไม่ไปแล้วกันก็ปิดนะครับแต่ว่าเจ้าของร้านใจดีมากเลยครับก็จริงๆร้านเปิดบ่ายสองแต่ว่าเจ้าของร้านวันนี้จะไปเอาเมล็ดกาแฟก็เลยแบบว่าแจ้งปิดไว้ใน
อืม
Facebook เราก็ไม่ได้ดู
ไม่ใช่ปิดบ่ายสองตอนนี้บ่ายสองคือเขาปิดบ่ายสองวันเนี้ย
อ๋อเหรอ
อืม
เออ
เพราะเขาจะไปเอาเมล็ดกาแฟ
เออนั่นแหละเขาก็ใจดีให้เรานั่งกินข้าวเล่นๆได้ตรงนี้เนาะมีคนโมโหหิว หวายเดี๋ยวเราจะมี cafe อีกหนึ่งที่นะที่เราจะไปกันก็คือชื่อร้านว่าอะไรนะแถวๆเนี้ย
เฟอร์ป่ะ
ชื่อร้านเฟิร์นปะน่าชื่อเฟอร์เฟอร์หรือเฟิร์นเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นโลโก้ไว้อืมเนี่ยก็ร้านเนี้ยเป็นแบบร้านแรกที่เรามาเดทกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวร้านนั้นกันเนาะสำหรับร้านไม้ป่าเดียวกันก็เดี๋ยวดูอินเสิร์ตสวยๆนิดๆหน่อยๆไปก่อนแล้วกันแต่ว่าตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ย
วิวดีมาก
มองวิวไปแบบแม่งดีมากเลยอะดีมากจริงเดี๋ยวไปดูนะตรงนู้นอะตรงนู้นอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย พาโนรามาเลยตรงเนี้ยพาโนรามาเลย
อืม
บาย ทำอะไรอ่ะ
เติมลิฟต์แป๊บนึง
อุ้ยนั่นลิปยี่ห้ออะไรอ่ะสปอนเซอร์หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่นะ
ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้มันจะเป็นยังไงเออเออทำใจมาเออทางเข้าก็ คือยิ่งยิ่งกว่านั้นอะยิ่งกว่าอะไรนะที่เราไปเชียงดาวอะ
อ๋อ
เออ ดูยังดูยังเชียงดาวต้องดูนะ
อ่ะอ่ะจะถ่าย
เราจะถ่ายให้ดู
จะถ่ายอ้าเข้าปากเข้าปาก
เข้าป่าเฉย วาย
ได้แค่ยิ้มให้เธอเบาไปโอ้ยจุ๊บเป็นหรือไม่แล้วฟัง
ว้าย
ถึงแล้ว
หน้าตาคนร้ายเมื่อกี้
เอา
โทรศัพท์ปิวเลยกล้องก็แบบโยกมาก
โยกโยกโยกยังยังจะสนุกอีก
อยู่ก็เลี้ยว
ถึงถึงแล้วครับเมื่อกี้เขาตกใจดูหน้าสิทำหน้าสิ อ่ะยิ้มหนึ่งทีหนึ่งสองสาม
ปลิง
โอ้ หนึ่งทีเต้
ขอตีสักทีได้ไหม
ได้
มาโอเค
อ้าวดีเฉยตีปุ๊บดีเลย
ไม่ให้กูให้ก่อน
ดีแล้ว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 จ้า
โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหนตา เออ ร้านจะสวยขนาดไหนจีถึงแบบอยากมาอีกประทับใจมากตอนมาครั้งแรกไปดูกัน
บนอยากจะมาอยากจะมาเดี๋ยวก็อยากจะมาร้านเนี้ยไปนะก็อยากจะมาแต่ร้านเนี้ยไม่รู้ชอบอะไรไม่รู้ชอบอะไรร้านนี้เยอะแยะ เนาะ
ไปกันดีกว่า
ไงคะ
สวยมาก
ได้รูปเพียบเลย
เก็บ insert ยัง ต้องเก็บ insert เยอะๆ
โอ้พังอีกอะ
นี่ สวยมาก สวยมากบอกเลยว่าสวยมาก แต่เมื่อกี้เออ ก็คือตอนนี้เราอยู่ข้างบนที่เป็นด้าน เราไม่รู้ไหนเป็นหน้าของเขาอ่ะ เออ แต่นี้ก็ก็หน้าหน้าร้านเขาก็อยู่ตรงเนี้ย เออ ก็คือมีสองฝั่ง ทางนู้นก็จะมีข้าว มีเค้ก มีเครื่องดื่ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแต่เครื่องดื่มกับเค้ก ก็ถ้ามาก็เลือกเอาจะฝั่งไหน แล้วก็จะมีโซนแบบเยอะมากให้ถ่ายรูป ก็จะมีตรงนู้นไปเป็นสระน้ำข้างล่าง แล้วก็มีตรงนั้นเป็นอะไรนะ ที่มันเป็นกุหลาบปะ
อ่า
เออ ตรงนี้ก็จะมีดอกกุหลาบเงี้ย ตรงนู้นจะเป็นน้ำตก มีปลาคาร์ฟอะไรเงี้ย ก็มี คือที่ถ่ายรูปให้เยอะมาก คือถ้ามาร้านร้านนี้ร้านเดียวอะคือแบบได้รูปเยอะมาก location แบบมีมีฉากให้ถ่ายรูปเยอะ ก็ลองมากันดูนะคะ แนะนำเก็บ insert เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปเลยชื่อร้านอะไรก็ใส่ให้เขานะคะ
ดูรีวิวร้านเปิ้ลนะซื่อ
อืม
นี่มันรีวิวเลยเหรอเนี่ย ร้อนตากล้องร้อนแล้วเนี่ย
ร้อน มีโซนอื่นอีกที่ให้ถ่ายรูป เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรมั่งแล้วแบบสวยขนาดไหน ไปเก็บ insert กัน bye ก็คือถ้าเกิดใครจะมาก็ search หาได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ search แล้วก็มาตามแผนที่ก็คือถ้ามามาก็คือมาเชียงใหม่ทางแม่ริม มาทางแม่ริมแล้วเข้าเอ่อทางที่ไปน้ำตกแม่สาเข้ามาก็ลึกปะก็ไม่ลึกมากนะ
อืม ไม่รู้มากตามแมปได้เลย
อืม ตาม map ได้เลย เข้ามาซอยเป็นซอยเล็กๆนะคะเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาเป็นซอยเล็กๆแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเขาจะมีป้ายบอกทางเลยของร้านนี้
อืมฮึ
ป้ายใหญ่มากบอกเลย สวยมากตามมาได้เลย
อืม
ก็ถ้ามาเที่ยวนะก็ใส่แมสพกสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือกันบ่อยๆแล้วกันเนาะระวังสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันทริปหน้าว่าเราจะไปที่ไหน หรือไปทำอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปดูกันนะ ฝากติดตามด้วยทางฝาก
ยิ้ม
subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เรามีอะไรนะ TikTok TikTok ใช้ TikTok พี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าก็ TikTok พี่โต๊กนะ ก็ไปติดตามกันได้ แล้วก็ YouTube ของเรา ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย